เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งที หาสิ่งที่มันมีคุณค่ามากที่สุดให้กับตัวเองไว้ อย่างเวลาโลกมันวุ่นวาย ชีวิตเรามีปัญหามากมาย หาความสงบไม่ได้เลยนะ ก็ลองมานั่งหายใจดู หายใจเข้าพุทหายใจออกโธทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะต่อไปเราก็เริ่มรู้นะว่า ชีวิตเราก็อยู่แค่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเท่านั้นเอง หายใจเข้าเราไม่ได้หายใจออกนะก็ตาย หายใจออกเราไม่ได้หายใจเข้าก็ตาย ในชีวิตเรามีนิดเดียวนะอยู่แค่ปลายจมูกเท่านั้นเอง พอใจมันเข้าใจอย่างนี้นะใจมันก็สงบ คนที่มันวุ่นวาย ตะกละตะกลามหิวโหย แย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งกันและกันนะ เพราะมันลืมไปว่าวันหนึ่งมันจะต้องตาย มันต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่อุตส่าห์ไปแย่งกันมา สุดท้ายก็ว่างเปล่า มานอนให้เขา รดน้ำมานอนให้เขามัดตราสัง ถึงเวลาเขาเอาไปเผา ไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์ฎีกาใดๆทั้งสิ้น